ย่อหน้าบ้านนี่แม่
ข้างบ้าน
เข้าไปไปอยู่หลังบ้าน
ฮัลโหล
ยุ่นยุ่นย่อย่ม เอามาแทนต้นบักอันม่วง
ปรับปรับทุยอีกบ่นี่ นั่น แม่นบ่แม่
แม่น
ทรงหยัง
ทรงบ๊อบ
บ่ไปซื้อ
อืม
บ่ทุยเห็นบ่
บ๊อบปลายงุ้ม
ปอบปอบปลายงุ้ม
บ๊อบปลายงุ้ม บ่ทุย
ปอบปลายงุ้มบ่ทุย
คักคือจั่ง
อ่าคือเอามาสูงแท้เห็นอยู่บ่ ปาดผมแม่ สีจังซี่
บอก เขาสีสีแล้ว
มันจับแต่ว่า
ลองมือกันแล้ว
เนาะ
เดี๋ยวก็สิเปลี่ยน
ค่อยเปลี่ยนค่อยเฮ็ด
นี่ใหม่อยู่
เพิ่นสิเปลี่ยนลุคใหม่บ่
เออสิ
อืม
เพิ่นจะ
เปลี่ยน
ถ้า
ออกเป็น
ลุคใหม่
ได้ยอมอยู่
ฮะ
ถ้าได้ยอม
โอ้
ผมบ่ทันได้ย้อมเนาะมันก็สิซอย
ว่าจะเอาย้อมสีหยังล่ะยาย
อืมสีในใจนี่ล่ะ
สีสีสับสีเสยสีเลื่อยยกหลอด
ว่าถ้าลองถีบจักรยานกูถีบไว้บ่ได้สั่น ได้อยู่เว้ย มีถีบจักรยานได้บ่วะ
ยามมื้อเช้าพากันกินข้าวจักโมงล่ะยาย
ไปบ่ ตามเจ้าวันศีลโลกแล้วว่า ไปก็ กินแล้วก็ก็สวยๆนี่แล้วก็คว้าปลา
บ่ได้ไปวัดนำเพิ่นบ่
ข่อยพับคุบเขาเบิ่งบ่ทันได้ได้หยังวะจะไปสวนมนต์ข้ามปีโลด
โอ้ยคุบบ่ได้เราก็พับเพียบเอา
อืม ตอน
ตั้ง
มันยังบ่ทันได้
หาคนเขานั่งบ่ได้เขาก็เอาโต๊ะมานั่งเด้อ มันก็บ่ได้ว่าดอก
มันก็บ่ว่าดอกแต่ว่าเราเคยนั่งเนาะ
เออ มันเคยเฮ็ดจั่งใดมันเฮ็ดบ่ได้
แต่ว่าใครตะกี้แน่อยู่มันเหยียบพื้น ได้ จ้ะนั่นแล้วยังแต่มองเข้าหน่อยนึง
มันได้ผักคะน้าสิสุก
โอ้ย
ปีหน้า
โดนเติบ
ปีหน้าพุ่นแหล้ว
อืม ปีหยังไม่รู้
<laughs> อีกสองสามมื้อมันก็ปีหน้าละยาย
วันเกิด โอ้เออ
<laughs> เจ้าก็ได้
ลืมข้าว
คิดบ่ทัน
ลืมข้าวคือบ่ทัน
อันนี้เขาส่งท้ายปีเก่ากันแล้วเดี๋ยวนี้
เออเขาปีหน้า
โอ้ยเบ้ยคิดบ่ทันอีหลีเด้
คือบ่ทันเนาะลืมข้าว ยังก็ว่าต้นเดีปีอยู่
อืม
มันเสียอยู่สองตำแหน่งต้น
นั่นตัวนี่ว่าปีหน้า <laughs> สิว่า
ที่พ่อตัวนั่นน่ะโทรเอาของปีหน้าพ่อกันแต่เราว่า
อ้ามันไกลแต่ติ
เออป้ามาไก่เถอะลืมข้าวบันไดมันยังสองสามมือ
อืม โอ้ค่อยสวยขึ้นไปหน้าเรื่อยแล้วเว้ย พี่น้องสามสี่คนนี่ ผู้ใดสวยกว่าหมู่
โอ้
อย่าว่าข่อยเด้อ
โอ้จอยแก่เลยเจ้า
ฮะ
เราว่าว่าเป็นเว้ย
<laughs>
อืม
สวยคนละแบบ
อืม
อืม
งามไผงามมัน
อืมน้ำมันเถ่าไผเถ่ามัน
อืมเฒ่าไผเฒ่ามัน
เถ่าปานนี้แล้วยังไปอ่อนซ้อน ได้ทำได้ก็ตามนั่นตัว รอวันเผาหรอ
อืม
เนาะ
แม่นแม่น
รอวันนี่
นับวันถอยหลังแล้วเรา
นับวันแล้วนี่
อยู่ซุมื้อนี่นับวันแล้ว
เอากินซื้อมือก็พอแล้ว
ถอยหลังแล้วเรา เดินหน้าบ่ได้แล้ว
อยากหยังก็กินตัวแนวมันแซ่บ
เบิดหรอกแล้วกินได้กินบ่
ว่าแต่มีแขวยำบ่นะ
อืม เขียวยำบ่มี มันสิปล่อยมันก็ยัง อ้อๆอยู่ก็เลยทันปล่อยดอก
ไผอ้อ เจ้าน่ะ
เออ
โอ้นึกว่าเจ้าของอ้อๆอยู่
อันนะ โอ้เสร็จแล้ว กันสิปล่อยกันสิขาวอักลากพอดี
เฒ่าโพดเนาะ
อืมเจ้าโพด
ว่าก็ไปไสบ่ได้แล้ว
ไปได้ก็โอ้ยเราพาข่อยขับรถจริงเด้อ
<laughs> เขา
ไปได้ของโลเด้อ
อืม
เราบ่มีลูกหยังจังอย่างเด้อ ตาโอดเราสิเจ็ดสิบแล้วเนาะ คนตื่นแต่ดึก ตื่นแต่ดึกกระดอกกระเดีย
นี่หลายมากแฮะเฮ็ดแต่เช้าเนี่ย
อืม
เพิ่นบ่ได้ตื่นสายคือเจ้าเจ้ามันตื่น
ตีสองต่อตีสามนี่เรานอนตะเวนเรานอนตะทุ่มกว่าคน
นี่
โอ้ยอันนี้บ่บอกบ่นอน
นะ
เออ
เล่นโทรศัพท์
แม่นเราบ่มีเวียก ตาเรามือนี่จักสิคิดไปไสแน่
ผมผมสั้นๆก็ได้แบ่งเนาะ
บ่แม่งสิเฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวนี้
บ่
โอ้ย
บ่แบ่งก็เฮ็ดบ่ถูกมันว่า
โอ้
ต้องเฮ็ดคือเก่าคือทรงผมยาวเนี่ย
แม่งก็ว่ามันก็บ่ถนัดตัวก็ยังว่าสับสับ
อืม
อืม
เฮ็ดบ่เป็นมึงซื่อๆโลด
ป๊อบสับ
บอบบอบอย่าปอบดูหลายบอบ บอบ
บ๊อบ
เอิ้นภาษาก็บ่ถูก
บ๊อบ บ๊อบ บ๊อบบ๊อบ
บอบบ่แม่นปอบ
โอ้ยมันมาเอิ้นยากแต่ว่าบ๊อบกับป๊อบเนี่ยเนาะ
บอบบอบอยู่ยังปอบปอบอยู่
มันเอิ้นง่ายนะป๊อบ บ๊อบ
มันแต่เพิ่นว่าเฒ่าไรเจ้าของ
ทรงบ๊อบทรงป๊อบ
อืมแขวมีบ่นี่อืม
มันมีเหลือสองเหลี่ยมแต่ทางหน้าเด้
บ่
เออ
เอ้ยขี้ลายบ่ข่อยเว้ย
นั่นแม่น แม่นปลอมเบิดเด้อหั่นน่ะเรา
ตัวตีน่ะ
อุ้ยทางไปบอกเล่าเนาะเจ้าก็บ่อยากอายนี่
อายเฮ็ดหยังความจริง
ข้อยเราอยากอายเลา
สร้างเจ้าทำไม
ข้อยไปตัวแต่เพิ่นว่าแขวข้อยเต็มปากเต็ม
อายเฮ็ดหยัง
เด้อตีของแท้ข่อยดินี่
ปากอยู่ โอ้ย
บ่แท้ก็ว่าบ่แท้แล้วบัดนี้ มักตัวมัก
ของฉันปลอมฉันจึงไม่สั่นไม่ไหว
หือ
ว่าผู้ใด โอ้ยเมื่อละสามเลยนี่ เออ กลับไปไหน
อืม
ว่ามันบ่มีแขก
อืมแขกหลายตัว
หลายไปมันทยอยไปมันกิน
อืม
ไม่
เมื่อละ
เก่งนี่น้อยๆนะ
ส่วนอยู่หั่นตัวเถิก
เออ ได้จักคนแล้วล่ะ
สอง
โอ้คือเก่งแท้
เถิกหนึ่งแม่หนึ่งพุ่นเด้ของเพิ่น
อืม
ธรรมดาบ่
เย็บผ้าแล้วบ่เซาเที่ยล่ะติ
อืม
เออเฮ็ดไปตามมีกำลัง มันคือผู้สาวอยู่เว้ย
เพิ่นก็บ่เฒ่าคือเจ้าของล่ะ
เพิ่นก็บ่เฒ่าตัวนะ
เขา
ของยังน้อยยังหนุ่มอยู่เนาะ
เออ
เขาอายุแค่สิบ
เออ
เออ
ปะสี่สิบปลายๆนึงเนาะเขาเขา
เออ
เจ้าของกับหัวก็สิเครื่องเดียวนึง
เจ้าของก็
เครื่องร้อยกว่า
เศร้าหกนึงเนาะ
เครื่องร้อยกว่า
ของก็เศร้าหกนึงเนาะ
เจ้าของก็เครื่องร้อยกว่า
ของก็เศร้าหกอันนั้นเพิ่นก็
เงินผู้เฒ่าจนว่ากินแล้ว
กินละโอ้ก็กินตั้งห้าหกปีแล้วเนาะ
จนว่า พู้นน่ะ
อืม
โอ้ย
ก็ยังว่าเศร้าหก นี่แต่รอเผาตัวรุ่น
เราก็เป็นน้องเจ้าปีเดียวเราศูนย์สองเจ้าศูนย์หนึ่ง
อืม
ห่างกันด้ามปีเดียวกับเรา
เออ
หมูตัวบ่ได้แท้ก็ย้อนหาดูดต้นไม้
คนน่ะ
ต้นไร
เอ
ต้นห้ญ้า
ย หาเว้า
ดุด ดุดปลูก แต่ต้นไม้ขึ้นมาให้คนกิน
บ่อึดแหล้วลูกพี่ข้อยตัวเฮ็ดข้อยเฮ็ดบ่ได้เลาก็แปตัวลูกพี่ข้อย
อืม
มีแต่เลาแปตัวหมดสวน <laughs> ขาเหยียบตอย้านแต่เจ้าของอั่นไปถูกสกปรกว่าซั้นเย่งยับเย่งยับ อั่นใส่ใส่เกิบคู่ได้ก็บ่คะเอาเกิบคู่ใหญ่ใหญ่มาใส่บัดทั้งใส่ถุงขาบาดนี้ แม่มึงนี่เข้าสวนคันยามมีหมอกบ่ลง ผัวก็เฮ็ดแทนบัดนี้ตัดผักให้เขาเจ้าก็ตัดไว้เถียงนาบัดนี้ <laughs> กันมัดเอา โอ้ยเลาก็ได้ โชกโชน ไปกับยายนาปีเดียวกัน
มาเยอะนะแล้วยังสิ่งอยู่เนาะ
โอ้ยเพิ่นบ่ได้มีลูกมีเต้าออกลูกคือเราเนาะ ลูกเพิ่นก็บ่ได้เอา เพิ่นก็เป็นคุณนายมาแต่ใด
โอ้ยเพิ่นบ่ต้องการเนาะ
ตังบ่
เฮามันต้องการลูก
มันตังบ่มีตังบ่มี อีนิดบ่นี่ก็บ่มีอีครูเหมียวก็บ่มี
อืม
บ่
เขาบ่กินยาเดะล่ะ
ก็จะเป็นน้ำมันนั่นเนาะก็เป็น
โอ้เป็นสายพันธุ์เขา
เออบ่ได้
กรรมพันธุ์กรรมพันธุ์
บ่ได้เลยครูเหมียวก็ปล่อยแต่โดนเด้น่ะ
เอาจะหันหน้ามาทางผมวากเด้อหั่นน่ะทางพุ่นกำลังตัดอยู่วากบ่เห็นบ่อันเขาถ่ายคลิปอยู่
เออ
อันกำลังตัดผมให้ไอ้แขกมันกลายเป็นอันญี่ปุ่นไปเลย ยังงวกดู ตั้งคอเที่ยงๆ ข้างนี้มันคือบางกว่าทางพี่ที่ว่าเด่น
จ้ะ ข้อยอะเอาตั้งน้ำอุ่นสาหัว
เอาย้อมผมพร้อม
มันโลนบ่เนาะ
อืมไอ้โลนผมหงอกเขาค่ะสีดำมันโลนส้มดำอะมันโลนออกเลย
อืม อืม ให้งอกขึ้น
แม่นงอกขึ้นมาแทน
เออมัน
มันก็เลยส่งมัน
มันต้องนอน
แม่นคือส่งว่าเฮา
แล้ว
อืม
งอกขึ้นบัดนี้คันว่าซั่นว่ามันมีเหา
ก็บ่ว่าแล้ว
เดี๋ยวใจยาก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 
บายแตาหัวหลาน
อืม
อันบ่แม่นไปเอาเหาไม่ใช่ลิ้นเอาเหามาติดยายบ่ว่าซั่น
อืม
แล้วเบิ่งหัวหลานก็บ่มีก็บ่มีเหาก็บ่มีไข่เอ้า
อืม
อืมซั่นดอก
อันนั้นเราเฮ็ดงานอยู่อบตคือเก่าอยู่บ่
จ้า
อืม เห็นเพิ่นอยู่เพิ่นเอิ้นใส่อืม อืม ตากับยายกัน
ไปล้างผมแล้วบ่
ล้างตัว
ไปล้างผมบ่ฮะนี่
ล้างตัว
ไม่ยอมตัว
เอาย้อมสีใดล่ะ
นึกได้สิเป็นสาวเด้นั่นหั่นบ่ฮะเนี่ยยอมแล้ว
มีหยังก็ได้เนาะ